สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนาวหนาว สวัสดีครับ อันยอง มาชิดาวจอย มาชิดาวดูแลต้นไม้เราด้วย อยู่ไหนเนี่ยบุญอยู่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้อยู่บนดอย หนาวมาก ตอนนี้น่าจะอุณหภูมิประมาณ20ไม่ถึง19องศาฮะ หนาวมาก หนาว สวัสดีครับต้นไม้ยมหมดแล้ว ดาว ฝากรดน้ำน้องด้วย ไปทำอะไรครับมาเที่ยวครับผมมาพักผ่อน ที่จริงมาวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้กลับแล้วครับเอ้ยมาเมื่อวานตอนคืนแล้วก็อยู่เที่ยววันนี้แล้วพรุ่งนี้กลับละ พอดี วันที่24บุญมีงานก็เลยต้องบินกลับลงไป เที่ยวให้สนุกนะครับซินเจ้าครับ Hi International Fan คิดถึงเหมือนกันครับกี่องศา19ครับ หนาวมากอีกนิดนึงน่าจะควันออกปากละ เปรมมาด้วยไหมไม่ได้มาครับเปรมมีงาน
ที่พักผมอยู่แค่นี้ครับ เปิดเพลงได้สบาย
ท่าน เพิ่งทานไลฟ์เนี่ย เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ ระวังไม่สบายครับนี่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วไม่ไหวมากตอนแรก ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อแบบบางๆเลยแล้วแบบหนาวมาก สวัสดีครับ คุณกำลังกินอะไรไม่ได้กินฮะ แต่เดี๋ยวจะทำหมูกระทะกินแหละ หนาวมาก เพิ่งมาเป็นแฟนคลับได้2 วันขอบคุณจ้า ก็เดี๋ยวมาไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวจะไปทานหมูกระทะแล้ว ช่วงนี้กินเยอะไปหน่อย แต่แบบพอทำงานหลายๆวันเนี่ยก็เลยแบบ อยากหาความสุขด้วยการกินบ้าง ไปกับใครมากับเอิร์ธครับแล้วก็น้องทีป้อมาแล้วก็ยอด หนาวมากเนอะ สวัสดีครับ Hello อ๋อใช่บุญเพิ่งเปิดเพจใน Facebook นะฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมชื่อ บีบุญ Official ครับ ที่จริงก็ไม่รู้ว่าเปิดไว้ทำไมเหมือนกันเพราะแบบแต่เราก็อยากเปิดด้วยความที่ เราแบบ มีบางคนที่ไม่ได้เล่น IG หรือ Twitter อย่างเงี้ยเราก็เลยเอาไปเปิดใน Facebook บ้างอะไรอย่างงี้ ที่จริงคิดจะทำ TikTok ด้วยเหมือนกันแต่ TikTok น่าจะ ยากอยู่เพราะ ไม่รู้จะทำอะไรใน TikTok เหมือนกัน <sighs> หนาว ใช่ครับบุญมาเชียงใหม่ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เหมือนบินมาเที่ยวแค่วันเดียวอะ แล้วก็กลับเลย อย่างน้อยก็ได้แบบมีเวลาพักผ่อนบ้าง อ๋อใช่แล้วก็25นี้นะครับผมที่ Warp Cafe and Friend เนาะจะมีจัดงานคริสต์มาสกันก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะจับรางวัลนู่นนี่นั่นกันเนาะก็มาฉลองปีใหม่ด้วยกันไม่ใช่ปีใหม่ฉลองคริสต์มาสด้วยกัน ก็เปิดทั้ง part กลางวันแล้วก็กลางคืนเนาะแต่กลางคืนก็อย่างที่บอกก็ต้องอายุถึงเกณฑ์แล้วก็แบบตามมาตรการเนาะแบบฉีดวัคซีนครบอะไรอย่างนี้ หนาว อ๋ออยากไปอ่ะแต่ไม่ว่าง <laughs> รอวันที่ว่างก็ได้ครับผม Merry Christmas in advance ที่อื่นกินเยอะจะอ้วนเหมือนพี่เปรมนะ ที่จริงช่วงนี้บุญผอมมากเลยนะยังออกกองอย่างเงี้ยถ้าเกิดบุญต้องทำงานเหนื่อยๆอ่ะบุญจะไม่กินข้าวเลยจะแบบ มื้อเดียวอย่างตอนเช้าก็กินแค่แบบเบอร์เกอร์แล้วจะกินแค่เนื้อด้วยไม่กินแป้ง แล้วก็อีกทีก็คือตอนเลิกงานเลยบุญจะเป็นคนไม่ชอบกินอะไรระหว่างทำงาน ขอสามท่าเหรอครับ ไปเชียงใหม่กันนะดูแลตัวเองนะครับ หนาวมากที่เนี่ย แล้วยิ่งอยู่บนดอยอ่ะอยู่บนดอยคือหนาวมากอันนี้ยังไม่ได้อยู่บนดอยสุดนะอันนี้อยู่แค่ตีนดอยเองถ้าขึ้นไปบนดอยสุดรู้สึกจะอยู่ที่10กว่าองศาเองมั้ง
โอ้อยากรู้ยังไง อยากรู้ยังไง อาบน้ำเหรอ
ตอนนี้รอเอิร์ธรอเอิร์ธกลับมาอยู่ครับรอเอิร์ธรอน้องทีป้อแบบไปเอาของมาแล้วเดี๋ยวจะกลับมากินหมูกระทะกัน อากาศเย็นๆงี้น่ากินหมูกระทะ หนาวมาก หนาว
ไม่ใช่ ครับ แปลกมาก
สวัสดีครับ
ไม่รู้เลย
Look so cool you can hug me hug hug กอดกัน
19องศา
เฮียออกสาวมาก จะให้คลิปครูตลอดเวลามันก็บ่ได้กา
แต่ว่าไม่ใช่เชียงใหม่
อยากไปคาเฟ่พี่เฮียแต่อยู่ขอนแก่น
ก็ไม่
<laughs> หาวิธีแก้ไม่ได้อะ เปาเปรมไม่ได้มาครับผมมันรู้สึกวันนี้เปรมน่าจะมีถ่ายงานหรือเปล่าไม่มั่นใจเห็นในสเกจน้องอยู่ สวัสดีในภาษาเวียดนามภาษาเวียดนามสวัสดีคืออะไรอ่ะ มิงกะลาบาไม่ใช่สิ อยากได้เสียงนาฬิกาเฮียคืออะไรอ่ะเสียงนาฬิกาติ๊กต็อกเหรอ ไปนะนะบ๊ายบายครับผมตั้งใจทำการบ้านเนอะ ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจสอบตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับผมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ หนาวอ่ะ มีอะไรถามไหมอ่ะ <laughs> อยากตอบคำถามอ่ะ อะไรเงียบๆคนเดียวแล้วเบื่อ อยากเข้าร้านแต่อยู่ไม่ถึง อดทนก่อนเนอะตอนเด็กๆพี่ก็เข้าใจแหละว่าพี่แบบอยากอายุถึงเพื่อแบบเข้าร้านได้แต่พออายุถึงก็ไม่ค่อยอยากเข้าร้านแล้ว หัวฟูหมดแล้วเนี่ยผมยาว ช่วงนี้เด็กๆเรียนกันเลยฉันไม่ทำอ้าวไปทำการบ้านแล้วลูกสวัสดีไม่ใช่สวัสดีดิ Happy Birthday ครับผมมีความสุขมากๆนะใครที่เกิดเดือนนี้เดือนหน้าหรือที่ผ่านมาแล้วก็มีความสุขมากๆสมหวังในทุกๆอย่างนะครับผม Can you say hi Cambodia fan? Hi. อุ้ยหนาว อืม อืม พิมพ์อะไรมาหน่อยจี ขอกำลังใจหน่อยจะสอบแล้วตั้งใจสอบนะคะ FC จากสปป.ลาวสวัสดีครับ อ๋อรู้สึกว่าตอนนี้มาเลเซียน้ำท่วมหรือเปล่าที่ตอนนั้นบุญคุยกับแฟนคลับ มาเลเซียหรือที่ไหนนะ เขาบอกว่าน้ำท่วมถึงคอเลยมั้งแล้วแบบ สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวมันก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ปกติพี่บุญนอนกี่โมงปกติถ้าอยู่ที่บ้านนะครับบุญจะนอนประมาณ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครับจะไม่เกินนี้เพราะแบบถ้าเกินจากเนี้ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะนอนไม่หลับละ แล้วแบบบุญจะเป็นคนที่จะต้องนอนครบ8 ชั่วโมงถ้าไม่ครบ8 ชั่วโมงแบบมันจะไม่เฟรช หรือก็คือตัดปัญหาไปเลยนอนแค่4 ชั่วโมงแล้วตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ครึ่งหนึ่งก็ยังดี อู้ยหนาว สวัสดีบราซิลครับผมบราซิลสวัสดีไงอะ
ตาเดียว
มาแล้วมาแล้วเอิร์ธมาแล้ว
เสียงนำมาก่อน
<laughs> Please say hello in Vietnam
โทรหาแม่ มึง
เอิร์ธต้าเข้ามาดูอ่ะ มาทักทายต้าหน่อยมา
เอามาให้ดิ
อันยองค่ะ
<laughs>
ลำโพงของยอดอะลำโพงเก้าอี้อะลำโพงอันใหญ่อะเห็นไหมที่พี่
โอ้ยเป็นไงเก็บขี้น้องเสร็จหรือยัง เก็บขี้แมวไปยังต้า
ต้าอยู่ไหมต้า
โอ้อยู่ไหม
ต้า ต้าเก็บขี้แมว
เก็บขี้แมวฉัน